สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้กาก้าพารวยนะครับ ก็มาพร้อมกับคำขอนะครับ ที่มีหลายๆท่านขอให้เอาเหรียญสิบบาทปีนี้นะครับ มารีวิวให้หน่อยนะครับอ่าซึ่งอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับอ่าวันนี้กาก้าก็เลยได้นำเหรียญทั้งสองรุ่นสองปีพศนะครับ เอามารีวิวข้อมูลนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับว่า แต่ละเหรียญนั้นเป็นยังไงนะครับ มีอะไรน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยนะครับ เรื่องเหรียญทั้งสองรุ่นสองปีพศนะครับ ของชนิดราคาสิบบาทนะครับอ่าก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลต่างๆจากช่องกาก้าพารวยนั่นเองนะครับ เหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับ มีความเหมือนกันนะครับอ่าเหมือนกัน แต่จะแตกต่างนะครับ ลวดลายนะครับลายด้านหน้านะครับ อ่าพี่ๆน้องๆก็คงจะเห็นนะครับ จุด นะครับ ความแตกต่างนะครับ ด้านหน้านะครับ สังเกตดูนะครับอ่าที่เห็นเป็นจุดด่างดำนี้นะครับ อ่าที่กาก้าพารวยก็เคยฝากไว้ในคลิปอ่าบางคลิปนะครับที่ เรื่องการดูแลนะครับ ดูแลหรือว่าการรักษาสภาพของเหรียญนั่นเองนะครับอ่าซึ่งเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้อ่าก็จะเป็นปัญหาของกรดนะครับ ของกรดหรือว่าพวกน้ำยาล้างเหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งน้ำยาล้างเหรียญนะครับ บางบางท่านนะครับ ก็จะใช้ น้ำยาที่แตกต่างกันนะครับ บางท่านก็ใช้เกี่ยวกับพวกน้ำมันนะครับ ในการล้างนะครับ บางท่านก็จะใช้เกี่ยวกับพวกกรดนะครับ กรดอ่าของ ความเปรี้ยวนะครับ กรดมะนาวหรือว่ากรดเกลือต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการล้างนะครับ ในการล้างเหรียญนะครับ ตัวที่จะทำให้ นิกเกิลและทองเหลืองนะครับ นิกเกิลและทองเหลืองมีปัญหาแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือกรดเกลือนะครับ กรดเกลือที่จะกัดผิวแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแช่เหรียญนะครับ แช่เหรียญไว้นานๆนะครับ ก็จะทำให้เนื้อของผิว เหรียญนะครับ ก็จะถูกกัดกร่อนลงไปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในการล้างเหรียญนะครับ ล้างเหรียญถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใช้พวกน้ำมันจะดีนะครับอย่าไปใช้พวกกรดเลยนะครับ หรือว่าเป็นน้ำยาน้ำน้ำยาล้างเงินนะครับ น้ำยาล้างเหรียญกษาปณ์นะครับ ที่ อาอาจจะมี หลายๆยี่ห้อนะครับ หลายๆยี่ห้อก็เลือกใช้กันนะครับ แต่ส่วนที่เราเอามาผสมเอานะครับ ที่ผสมเกลือผสม น้ำมะนาวหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ น้ำมะนาวกับเกลือนั้นเป็นกรดชนิดหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสองตัวนี้มาผสมกันนะครับ จะกัด นะครับ จะกัดเนื้อของนิกเกิลและก็เนื้อทองเหลืองนะครับ ให้เสียนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแช่ไว้นานนะครับ แต่ถ้าเราล้าง แบบ รวดเร็วนะครับ ล้างแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนั้นก็คงจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่อย่าแช่ไว้นะครับ นี่ก็คือเหรียญที่ผิดปกตินะครับ ด้านหน้านะครับ ที่หลายๆท่านสอบถามมาล้างเหรียญใช้อะไรล้างนะครับน้ำมันลอนสันก็ได้ น้ำมันก๊าซก็ได้นะครับ แต่น้ำมันก๊าซนี่จะ อ, ออกแห้งหน่อยนะครับแห้งไวหน่อยนะครับ พวกน้ำมันนะครับ สามารถล้างได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญสิบบาทนะครับ ส่วนด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ส่วนข้อความต่างๆนั้นนะครับ เหรียญสิบบาทรุ่นเก่านั้นก็จะระบุ ลวดลายต่างๆนะครับ ข้อความต่างๆนั้นเหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนั้นนะครับ ด้านบนก็จะเป็นอักษรเบลนะครับที่มีอยู่สี่จุดนะครับ เป็น บอกราคานะครับ เป็นอักษรเบลเพื่อบอกราคาสิบบาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ปีพศที่จัดทำเหรียญนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นราคานะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขไทยและอาหรับิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ ประเทศไทยนะครับ ตรงกลางนั้นก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ หรือวัดแจ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ ลวดลายต่างๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญรุ่นเก่านี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีลวดลายที่สวยงามนะครับ ส่วนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ มีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาหลายๆท่านนะครับ ขอเข้ามาบอกว่ากาก้าทำคลิปเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ให้หน่อยนะครับ เอามารีวิวให้ดูหน่อยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับวันนี้กาก้าก็เลยหยิบเอามาสองเหรียญด้วยกันนะครับ ที่จะมารีวิวข้อมูลต่างๆฝากลุงป้าน้าอานะครับ ทุกๆท่านให้ได้รับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ส่วนเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ ส่วนยอดการผลิตนั้นนะครับ ยอดการผลิตผลิตออกมาทั้งสิ้น เก้า ล้านนะครับ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับ นี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ส่วน การซื้อขายนะครับ การประเมินต่างๆนั้นนะครับ ตัว ยู เอ็น ซี นะครับราคาประเมิน ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินเอาไว้อยู่ที่เหรียญหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับของเหรียญชนิดราคาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คงจะมีราคานะครับต่างจากหน้าเหรียญเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับเนื่องจากว่าผิวเหรียญนั้นเสียหายไปแล้วนะครับแต่ก็ยัง คงสภาพรุ่นปีพศด้านหลังนั้นให้เห็นอยู่นะครับอาอาจจะแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับราคาหน้าเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญถัดไปนะครับเหรียญนี้นะครับความสวยงามนั้นก็ถือได้ว่า ไม่แตกต่างกันนะครับก็จะ ดีอยู่ว่าไม่มีรอยขรุขระนะครับเหมือนปี สี่สิบ นะครับตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าสภาพก็ยังพอใช้ได้นะครับสภาพพอใช้ได้นะครับแต่ส่วน ลวดลายและข้อมูลต่างๆนั้นนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหรือความโตของเหรียญนั้นเท่ากันนะครับน้ำหนักเท่ากันนะครับเหรียญชนิดราคาสิบบาทรุ่นเก่านะครับจะมีขนาดและน้ำหนักนั้นเท่ากันหมดนะครับส่วนจำนวนที่ผลิตนั้นนะครับรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าผลิตออกมาน้อยนิดนะครับผลิตออกมาน้อยนั่นเองนะครับเพียงแค่ สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับเมื่อเทียบกับ ประชากรคนไทยเราที่ใช้เงินนะครับน้อยมากนะครับ แจกจ่ายไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้นะครับ รวมทุกจังหวัดแล้วก็คงจะไม่กี่เหรียญนะครับของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับส่วนราคา ยู เอ็น ซี นะครับเขาประเมินเอาไว้เหรียญปีสามสิบหกนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงพอได้นะครับเป็นราคาที่สูงพอได้ของปีนี้นะครับเขาประเมินเอาไว้อยู่ที่สองร้อยบาทต่อเหรียญนะครับของปีสามสิบหกนะครับราคา ยู เอ็น ซี นะครับส่วนราคา อี เอฟ หรือที่ผ่านการใช้งานนั้นนะครับราคาก็ประมาณ ร้อยบาทต้นๆนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับอ่าก็ยังไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับ อ่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับและที่สำคัญนั้นนะครับขึ้นอยู่กับความพอใจของคนซื้อและก็คนขายนะครับคนสองคนเท่านั้นเองนะครับการพูดจาการพูดคุยซื้อขายกันนะครับเพราะว่าเหรียญกษาปณ์นะครับการซื้อขายเหรียญกษาปณ์นั้นไม่มีราคาที่กำหนดเป็นค่ามาตรฐานตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับมาตรฐานของริมฝีปากคนทั้งสองคนเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็คือการซื้อขายนะครับอ่าก็มีหลายๆท่านนะครับหลายๆท่านหลายๆอ่า คำถามนะครับที่สอบถามเข้ามากาก้าอ่าคุณเอาราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี ใครเป็นคนประเมินกาก้าเป็นคนประเมินเองเหรอไม่ใช่นะครับกาก้าไม่ได้ประเมินเองนะครับราคา ยู เอ็น ซี นั้นเป็นข้อมูลนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับเป็นการรวบรวมโดยสำนักกษาปณ์นะครับกรมธนารักษ์โดยแยกตามปีงบประมาณที่ผลิตนั่นเองนะครับซึ่งในบางปีนั้นอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับไม่ตรงกับปีพศหน้าเหรียญนะครับราคาที่ซื้อขายจึงใช้สถิตินะครับจำนวนเหรียญที่พบหมุนเวียนจริงในท้องตลาด ร่วม ในการประเมินนะครับนั่นก็คือข้อมูลที่สำคัญนะครับของการประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี ของกรมธนารักษ์นะครับ อ่านั่นก็คือ การประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับอ่าและบางข้อมูลนั้นก็จะ มาจากคู่มือเหรียญกษาปณ์ไทยนั่นเองนะครับของนักสะสมนะครับ อ่าเป็นฉบับของปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับก็ไปหาสืบเสาะข้อมูลได้นะครับ ตามหนังสือก็ยังมีนะครับที่เขาลงไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับหลายๆฉบับนะครับที่จัดทำออกมาเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับก็ถือกระเป๋าหิ้วกระเป๋าสตุ้งสตังเดินเข้า ซี เอ็ด Book นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับทุกสาขาหรือว่าตามร้านหนังสือต่างๆนะครับก็มีขายนะครับ อ่านี่ก็คือข้อมูลของเหรียญสิบบาททั้งสองรุ่นสองปีพศนะครับอ่าถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดก็มีคำถามก็ฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ